เอ๊ะ ค่าดองเท่าสิบอกแม่ไปขอ ค่าดองเท่าใดสิบอกแม่ไปขอ ห้าแสน <laughs> ขายลูกแล้ว แม่ขายลูกแล้วบัดนี้นะ โอ้ย ไผได้สิเอาลูกเจ้านี่เนาะ ห้าร้อยบาทก็เขาจักเขาเจ้าสิเอาซ้ำบ่ สบายดีน้องเปิ้ล หนาวบ่ใส่เสื้อตัวหนาๆ หนาว หนาวนี่ เสื้อตัวนี้โคตรอุ่นทุกคนเลย ซื้อตั้งแต่ปีก่อนๆ ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่มห้า ตอนนี้ก็อยู่มเจ็ดแล้วทุกคน เสื้อตัวนี้โคตรทนทานเลย เออ คุณแม่ตื่นมาคุยเรื่องค่าดอน ค่าดองก่อนครับ <laughs> คุณแม่ตื่นมาคุยเรื่องค่าดอง ฝนลงยัง สบายดีน้องเปิ้ลคนงาม อาบน้ำแน่เด้อ โอ้ย เปิ้น เปิ้นบ่อาบน้ำบ่ได้ สายฝนพูดบ่อาบน้ำนั่น สามมื้ออาบเทื่อหนึ่ง <laughs> เปิ้นอาบน้ำคู่มื้อ มาขุดบ้านพี่ด้วยเด้อกบ โอ้ย บ้านพี่คือสิหลายเนาะกบ
ดักลงไว้แท้เลยเป็นกระพึ่งอีใด
โอ้โอ้มีน้ำพร้อม
หู
แปลกๆหือตัวที่สอง
กบใหญ่เดี๋ยวสัตว์ส่งไปใกล้ๆครับโอ้ยทุกคนอะไรสะดุดอยู่เป็นบอสดโอ้อย่าพาเด้อเพราะมันเห็นชัดๆก่อนโสดถ้ามีโมเมนต์โกบเด้อโอ้ของแท้เลยทุกคน
โอ
นะ
้
อ๋อ
ของแท้เลยนี่นี่นี่
อื
อืม
มเดี๋ยวสัตว์เออ
หวานเลยนะ
นี่
ว้าวตัวที่สอง
สุดยอด
โอ้ดีจ้ะปีนี้กบหลายนะ
นี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
ได้สองตัว
แม่เปิ้นน่ะเปิ้นถามแต่แบบไถนาเป็นบ่ จะให้แต่เฮ็ดนาให้เพิ่นหั้นนะ ถ้าเฮ็ดนาเก่งแล้วถือว่าผ่านเพิ่นว่า ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นดูแลสุขภาพดีนะครับน้องเปิ้ล โอ้ยแม่นเลยหนาวแรงเลยทุกคน คือแบบนี่ๆๆใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นก็แบบยังหนาว ทุกคนสิตกใจ ไปโรงเรียนทุกคนก็เลยแบบเฮ็ดคลิปก็บ่ได้สู้ลงเพราะว่าเปิ้นไปโรงเรียนค่ะไปโรงเรียนแล้วก็แบบนี้แหละ อากาศก็บ่ดี งามแท้ขอบใจหลายๆเด้อ คุณแม่ครับ ผมรักลูกสาวคุณแม่ครับ <laughs> คุณแม่ก็นอนแล้วเพิ่นหนาวทุกคน ปกติเปิ้นก็สินอนแต่เจ็ดโมง แต่ว่ามื้อนี้ขอมาไลฟ์สดหน่อยหนึ่ง คุณแม่บอกอยากได้ค่าดอง <laughs> โสดอยู่ไดเอาบ่ <laughs> บ่แม่นขี้ตั๋วเดะ มีมีเมียแล้วมาขี้ตั๋วบ่ได้เดะ หนาวบ่น้องลาที่ลาวอยู่ไทยหนาวมาก อู้อยู่ลาวโคตรหนาวเลยทุกคน มื้อนี้แบบ มื้อนี้แฮ่งหนาวมื้อนี้นะ กินข้าวยังกินแล้ว ลพบุรียังบ่หนาวนะ อ๋อ โดย คนน่ารักขอบคุณค่ะ น้องเปิ้ลอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ อ่า นครไกรสอนไหมครับ อ๋อ อยู่ห่างกันประมาณ เอ่อ แปดสิบกิโลหาเก้าสิบกิโลนี่แหละ จากเมืองเปิ้นไปหาเมืองนครไกรสอน อยู่ทางนั้นอากาศหนาวมากไหมครับ เป็นห่วงนะครับน้องเปิ้ล ขอบคุณมากๆค่ะ หนาว แล้วก็คนเป็นไข้หลายหลายช่วงนี้นะทุกคนไอเป็นหวัดเป็นไอ เปิ้นน่ะยังบ่ฮอดคิวไปโรงเรียนหั้นนะทุกคน ไปโรงเรียนน่ะแบบยิงปืนใส่กันหั้นนะ เวลาไอก็แตะโป้งๆ <laughs> ยิงปืนใส่กันส่ำส่ำเกม Free Fire <laughs> เสียดายเมื่อวันที่สิบแปดผ่านมาไม่ได้เจอกันกับน้องเปิ้ลผมโทร อ๋อ อ่า สิแจ้งบอกทุกคนเด้อเพราะว่าเปิ้นแบบบางเปิ้นบ่ได้เล่น LINE แล้ว เปิ้นบ่ได้เล่น LINE แต่โดนโดนแล้วเด้ทุกคน กบกินเบิดยัง <laughs> เบิด เบิด เบิดตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว โคตรหมาเลยมื้อนั้นน่ะเว้ากับหลานว่าสิไปขุดกะปู แต่ขุดไปขุดมาแล้วทุกคนหลานเปิ้นว่าเอ้ยเอ้ยเปิ้นมันมีน้ำมันมีน้ำ แล้วก็แบบมันเป็นเป็นแบบ เวลาเห็นกบนะโคตรตื่นเต้นเลยนะทุกคน ป๊า แล้วก็มันมีรูหนึ่งที่แบบมันอัดไว้นะ มันอัดไว้แล้วก็หลานเปิ้นไงขึ้นคือว่าเป็นรูกระปูธรรมดา บัดแล้วเปิ้นขุดแล้วโอ้ยเห็นกบแบบหลังเห็นหลังมันแบบลายๆโอ้โคตรดีใจเลยทุกคนเลย เขาเข้าใจความรู้สึกที่แบบคนที่เขาเห็นกบนะ สบายดีครับน้องเปิ้ล <laughs> หนาวบ่ทางนั้นโคตรหนาวเลย บ่ได้มาไลฟ์แต่โดนก็เลยมาระบาย อืม อาบน้ำยังคนสวย อาบน้ำแล้ว อาบแล้วค่ะ อาบแล้ว มีแต่สินอนบัดนี้ก็ ค่าดอง เท่า ค่าดอง เอ๊ะ ค่าดองเท่าสิบอกแม่ไปขอ ค่าดองเท่าใดสิบอกแม่ไปขอ ห้าแสน <laughs> ขายลูกแล้ว แม่ขายลูกแล้วบัดนี้นะ โอ้ย ไผได้สิเอาลูกเจ้านี่เนาะ ห้าร้อยบาทก็เขาจักเขาเจ้าสิเอาส่ำบ่ สบายดีน้องเปิ้ล หนาวบ่ใส่เสื้อตัวหนาๆ หนาว หนาวนี่ เสื้อตัวนี้โคตรอุ่นทุกคนเลย ซื้อตั้งแต่ปีก่อนๆ ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่มห้า ตอนนี้ก็อยู่มเจ็ดแล้วทุกคน เสื้อตัวนี้โคตรทนทานเลย สบายดีอ้ายสมใจน้องเปิ้ล ยิ่งป่วยบ่อยนอนห่มผ้าห่มหนาๆเด้อครับ เป็นห่วง ซั้นดอกว่า อืม ตั้งแต่เปิ้นนั่นไปโรงหมอมากินยามานะ รู้สึกว่าสุขภาพเปิ้นบ่คือเก่าทุกคน นั่นแหละเวลา เว เปิ้นบ่ได้สู้ไลฟ์สดก็ญ้อนแบบนี้แหละ แบบว่า ถ้าจ้องโทรศัพท์หลาย เบิ่งโทรศัพท์หลายก็มันสิเจ็บหูเจ็บตาแล้วก็เครียด เครียดง่ายทุกคน หงุดหงิดง่ายเปิ้นน่ะ น้องเปิ้ลอยู่บ้านอะไรครับ อยู่บ้านนาเดือเด้อ คุณแม่ตื่นมาคุยเรื่องค่าดอน ค่าดองก่อนครับ <laughs> คุณแม่ตื่นมาคุยเรื่องค่าดอง ฝนลงยัง สบายดีน้องเปิ้ลคนงาม อาบน้ำแหน่เด้อ โอ้ย เปิ้น เปิ้นบ่อาบน้ำบ่ได้ สายฝนพู้นบ่อาบน้ำนั่น สามมื้ออาบเทื่อหนึ่ง <laughs> เปิ้นอาบน้ำคุมื้อ มาขุดบ้านพี่ด้วยเด้อกบ โอ้ย บ้านพี่คือสิหลายเนาะกบ ฝันดีเด้อน้องเปิ้ล เมียอ้ายมาแล้ว <laughs> หยอกหยอก โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> เมียพี่มาบ่ สวัสดีน้องเปิ้ลคือน่าฮักแท้ ขอบใจหลายๆเด้อ Hello Hello เสียงคือเบาแท้ โอ้ น่าจะเป็นนำโทรศัพท์ โทรศัพท์เปิ้นน่ะมักมีปัญหา อยากได้หน่วยใหม่ บ่มีเงินซื้อ สบายดี สบายดีคือกันเด้อ บอกแม่เจ้าแหน่สิเอาค่าดองเท่าใด อืม เลาว่าว่าขอแต่ไถนาเป็น ไถนาเป็นละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยบาท <laughs> ค่าดอง <laughs> <laughs> แล่นมาเอาไวๆว่าแม่วะ อากาศหนาวมากไหม หนาว สบายดีจ้า สบายดีคือกันเด้อ แต่งแล้วมาอยู่ไทยไหมครับ โอ้ย จัก อืม แต่งแล้วมาอยู่ไทยไหมครับ อันนี้ก็คิดก่อนเด้อทุกคน บ่อยู่ บ่มาอยู่ลาวนำข้อยบ่ เราก็อยากไปอยู่ไทยคือกันได อยากไปไส อยากไปหาประสบการณ์ อยู่ต่างประเทศ อุ๊ย สาวเปิ้ลเป็นนางฟ้าจริงเหรอครับ ไม่รู้ ห้าแสนก็ขายหน้าไปเท่านั้นละครับ แม่เฒ่าหน้าให้เฮ็ดหน่อยบ่ครับ ให้ ให้เฮ็ด
เอาเงินค่าดองแล้วมาซื้อหน้าอีกหน้าดอง
เอาเงินค่าดองนำมาซื้อหน้าอีกว่าแม่เฒ่า <laughs> ขายหน้าอยู่พู้นเอาเงินค่าดองมาซื้อหน้าอยู่พี้ <laughs> อาบจริงเปล่าจริง แต่อาบแป๊บเดียว อาบ แล้วก็แล้ว ฮุกสบู่ หนาวเด้ เราบ่อาบโดนแบบประหยัดน้ำซอยกันหั้นนะ ประหยัดน้ำซอยโลก สวัสดีครับน้องเปิ้ล น้องพูดเพราะจัง กิริยามารยาทก็งาม ชอบ ชอบ คนชอบครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> เปิ้นก็เป็นแนวนี้แหละ มื้ออื่นจั่งไป ฮะ มื้ออื่นจั่งไปไถนาให้เด้อ โอ๊ย บัดยามดำนาน่ะบ่ได้มาเว้าแนวนี้เดะ บัดแล้วนาแล้วพัดจั่งเว้า <laughs> บัดแล้วนาแล้วมันสิมาไถนาให้บัดเนี้ย บัดยามดำนาคือบ่เว้าสิมาไถนาให้ เออ ยามนี้ไถบ่ได้แล้วยามนี้นะ ที่นู่นหนาวเปล่าหนาวค่ะ ผมขอถามหน่อยครับ น้องเปิ้ลพูดว่าหากะไปหรือสาวกะไปครับ หากะไป สาวกะไป แบบความหมายก็คือเพิ่งไป อิหยังแบบนี้ มาเป็นแฟนพี่ พี่จะซื้อเครื่องใหม่ให้อยู่ อยู่ไทยเลยครับ เป็นแฟนพี่ได้แต่โทรศัพท์เหรอ <laughs> นาที่นู่น นาหน้าที่นู่นแต่แพงไหม โอ้ แพง แพงส่ำอยู่ไทยเลย หนาวบ่ ให้ข้อยไปกอดบ่สาวเปิ้ล โอ๊ย จั่งแม่นสาดมาเยาะเนาะ อันนี้ก็เนาะ <coughs> ย้านผู้ ย้านผู้สาวเจ้าร้าย เรากอดผ้าก็ได้เรานะ อืม เราชินแล้ว เรากอดผ้าจนชินแล้ว มี TikTok อ๋อ มีต่อต่ออ๋อมันมี TikTok ไหมคะจะไปติดตาม มีค่ะ อยู่อ่าอยู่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 ปกคลิปเลยทุกคนแบบเข้าไปจำคลิปเปิดแล้วก็มัน มันสิมีไฮไลท์ไฮไลท์แล้วก็มันก็สิอยู่ปกคลิปนั้นขึ้นมาเลย มันมี TikTok มีเฟซแล้วก็มี ไลน์ ไลน์ แต่แบบ ไลน์ เปิ้นบ่ได้ใช้แล้วนะทุกคน นาทางบ้านพี่ไม่แพง อ๋อ แพงอยู่พี่นะแพง คุณแม่หลับหรือยัง คุณแม่หลับยัง หลับแล้ว ไร่ละสองสามแสน โอ้ย ซ้ำกันเลย ซ้ำกันเลย บ่มีผู้สาวได้ โอ้ย เพื่อสิไปเซิร์เนาะ บ่เซิร์ดอกบ่บ่มีผู้สาวหล่อปานนี้ สิบ่มีผู้สาวได้แนวใด เออเออ อิหยังติดดัง บ่ได้มีบ่ได้มีหยังติดดัง ไปหาสายฝนบ้างไหม โอ้ยบ่ได้สู่ไป อันนี้คือ ไฟ ขี้แมงวัน <laughs> บ่ได้สู่ไปหากันเลยทุกคน เพราะว่าเปิ้นก็ไปโรงเรียน วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ก้นมัน บ่ได้สู่ไปหากันปานใด พ่อบ้านผมอยู่สมุทรสาคร พูดว่าสาวก็ไปครับ อ๋อ โดยคือกัน มีแต่เจ้าคนเดียวที่อยู่ในหัวใจ <laughs> โอ้ยย่อกระด้ออันนี้ก็เขินเด้